สวัสดีค่ะ วันนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้มาทำบุญเนาะค่ะเนาะ มื้อวันที่หนึ่งนั่นล่ะค่ะ ส่งท้ายราหูออกแล้วส่งเพิ่นไป ดวงพวกเฮาสิได้ดีๆขึ้นหลายๆจ้ะ หลังจากที่ว่าส่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาโศกมาหมานถูกเลขถูก รางวัลไปนำกันจ้ะมีโชคมีลาภนำกัน ต่อไปนี้ก็สิมีแต่อีหยังดีๆเข้ามาทุกคนเด้อค่ะ เอฟ ซี จั่งใดก็ตามต่อให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์จะลงเลข เลขปฏิทินให้เบิ่งเด้อจ้ะ เอฟ ซี เลขปฏิทินกับเขาดีดีเนาะค่ะเนาะ สามสี่งวดซ้อนละจ้ะ เดือนมีนาเขาถึงศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ส่งท้ายกับศูนย์สามจ้ะ เขาดีคัก นี่เด้อค่ะเลข เดือนเมษา เมษากับเขาเต็มๆเลยจ้ะ เริ่มสตาร์ทมากก็ได้สิบแปด แม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็เป็นนักเจ็ดแปดหลายเนาะจ้ะ ของงวดวันที่สิบหกนี่ก็ยังเหลือ แปดสาม สองสาม สองแปดเนาะค่ะ เก้าสามเจ็ดแปด เลขเพิ่นก็มีอยู่ หก หกคู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันก็เข้าทุกงวดนะ ตามที่เบิ่งมานี่จ้ะ สังเกตมาตั้งแต่เดือนมกรามานี่ละจ้ะ ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้ะ เมื่อวานนี้ผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่โชคก็ตามต่อเด้อค่ะ งวดที่แล้ว นี่ล่ะจ้ะมันออกสิบแปดออกอยู่ปฏิทินเฮานี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศหนาวมากเลยมื้อนี้ฝนตกไปไสก็บ่ได้ค่ะ แม่พิมพ์ก็เลยลงเลขปฏิทินให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง งวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะ ก็น่าจับตามองอยู่ดอก เข้ามาสามสี่งวดละตามเบิ่งมานี่จ้ะ บ้านเฮาฝนตกแห้งแห้งจ้ะ เทิงตกเทิงหนาว งวดหน้าก็สิยังตัวนี้แล้วแม่พิมพ์ว่านี่ เมื่อวานก็ได้พอได้จอมได้ขนมอยู่ดอกจ้ะก็ซื้อไปซื้อมาอยู่นี่ละเลขแม่พิมพ์แม่พิมพ์นำตลอดเนาะค่ะ เลขรถ ในปฏิทินมันยังเหลือสองแปดกับสามแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี มันก็อยู่ในรถนี่แหล้ว พยากรณ์ก็ซะมาแม่นแท้ว่าพายุสิเข้าฝนสิตก ก็ตกอีหลีจ้ะมื้อนี้ ใครอยู่เลขออกแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะ ตอนนี้แม่พิมพ์บ่ทันได้ไปหาคลิปดอกจ้ะก็ลงเลขปฏิทินให้เบิ่งก่อนเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วจ้ะ เฮาสิได้จับจุด สิได้เบิ่งนำกันจ้ะคันเป็นตาลงทุนเฮาก็จั่งค่อยซื้อเนาะ ก็เบิ่งใส่กันหลายๆทางค่ะแต่ว่าที่เข้าแน่ๆคืออยู่วัด อยู่วัดของ ที่เพิ่นฝันเห็นองค์ทีปังกรเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นฝันแม่นจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปตามต่อมาให้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปทำบุญเงินใส่ซองไปถวายเพิ่นสร้างซอยกันจ้ะ มีหยังก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะถูกบ่ถูกก็บ่เป็นหยังดอกค่ะงวดหน้าก็สิถูกอยู่ดอกแม่พิมพ์ว่า หนาวหลายจ้ะบ้านเฮา แม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวก็ จับตาเบิ่งว่าตัวใดที่เพิ่นมาคักๆก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าช่องเฮาก็เข้าหลายเจ้าอยู่ดอกจ้ะ นี่จ้ะเลขปฏิทินนำโชค แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ งวดสิบหก เมษาหกห้า เก้าสามเจ็ดแปด แปดสามสองสาม หนึ่งแปดสองแปด แต่ว่าหนึ่งแปดนี่เพิ่นออกไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเลขตัวชอบนี่แม่พิมพ์ก็ยังเหลือ แปดสามกับสองแปด แต่พออุทิศเพิ่นมัก เพิ่นว่าเพิ่นมักสองสามงวดเพิ่นว่า ให้เป็นแนวทางก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว ถ้าจังใดมีหม่องใดหม่องแม่นหม่องหยัง เดี๋ยวจะออกไปตามมาให้เบิ่งนำกันจ้ะ ให้โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะน้องงวดสิมานี่ สิบหกเมษาหกห้า จะเลขปฏิทินนำโชค หน้าตามต่ออยู่เด้อแม่พิมพ์ว่าเลขมีแค่นี้ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อกันเด้อค่ะ เอฟ ซี คอลลาฟิล คอลลาเจน สบู่ผิวสวยหน้าใสเนาะค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาตามเบอร์แม่พิมพ์ลงให้เด้อค่ะ ส่งต่างจังหวัดกรุงเทพกรุงหยังแม่พิมพ์ส่งให้หมดเด้อค่ะ